จะคลื่นเริ่มแรงแล้ว คลื่นเริ่มแรงแล้ว คลื่นมาแล้ว สงขลาซิตี้ โอ้เหมือนก็น่าอยู่นะ อันนี้แท่งอะไรไม่รู้ สงขลาซิตี้ แม่เวลาน้อยเดี๋ยวต้องมาใหม่ แท่งอะไรไม่รู้ เอ้ยเขาเรียกอะไรวะ หมุดทะเล พี่อันนี้แท่งอะไรครับ
นี่แค่เมื่อก่อนนะจะเป็นโคมไฟอะไรพันยอดนั่น
ประภาคาร
เออใช่ใช่
อ๋อเล็กๆนี่แหละ
เมื่อก่อนนานแล้วนะ
ครับครับครับ
แต่นี่ไม่ได้ใช้แล้วนานแล้วตั้งแต่นู้น
ได้ครับขอบคุณครับพี่ครับครับครับ
ครับผม ครับสวัสดี
โคมไฟ แม่สวยดีเหมือนกันนะ เอ๊ะเมื่อก่อนมาไม่มีวงเวียน หินเลยสวยตกปลาได้ปลาอะไรกัน แม่